1 2ต่อนะ1 2ครับผม
สี่คนใครบ้างอ่ะ
ใช่ครับผม อ๋ออีกสี่คน
คือแพทหันซ้ายต้องหันซ้ายหนึ่ง
เอาภาพขึ้นใหม่ดีกว่า ก็ดีครับผม
ได้ครับขอบคุณครับ ได้ไหมได้ไหม
จะเจอเนี่ยเรื่องแรก จริงๆเล่นกับเขา
ไม่ได้ก่อนบ้างเลย กับกู
อันนี้ครับลง โอเคครับต้นครับคนนี้ครับครับ1 2ทีนะครับ1 2รูปหนึ่ง ครับ
ครับ อันนี้ไม่ใช่ละ
ทั้งวันนั่นแหละ
เนียนแฟนคลับเนียน
ก็เลยนัดหมายกันแต่ว่าไม่ได้จีบแบบเขาเรียกว่าอย่างบริสุทธิ์ใจ แล้วก็มีแบบว่าติดกันด้วยโดยที่มาหลอกเราทั้งสี่คน
ตอนแรกก็กลับมาหลอกแต่สุดท้ายก็ ใจ
แต่ในเรื่องเราต้องแบบไฮโซใช่ไหมเพราะเขาแบบว่าเป็น
นี่ดูหน้าตานะคะสี่คนนี้มาเป็นเซเลบริตี้นะคะเป็นเพื่อนแบบว่าแก๊งแบบเซเลบริตี้ ที่สุดสี่คนก็จะสี่ character เป็นลูกเจ้าของใช่ไหมคะ
สวนสยามค่ะ ก็เป็นดาราดังค่ะ
ส่วนหนูก็จริงๆก็ไม่ได้รวยค่ะแต่ก็ หนูว่าติดตามชมดีกว่า
ใช่
มันมีเลสไนเยอะ
เป็นลูกเจ้าของ ตอนนี้เขายังตัดสินกันไม่ได้ว่าจะเป็นเจ้าของอะไรเป็นเจ้าของแน่นอนค่ะ
เอาเป็นว่ารวยแน่นอน
ไงร่วมงานกับสี่หนุ่มนี่เป็นไงเห็นหน้าค่าตาแต่ละคนไม่ธรรมดา
น้องเกลเคยร่วมงานกับพี่หน่องแล้วใช่ไหม
ใช่เคยร่วมงานกับพี่หน่องแล้วก็ก๊อต ก็นะกวนๆอารมณ์เขาอย่างนั้นค่ะ
ก็เคยร่วมงานกับบอยมาก่อนแล้วก็เคยร่วมงานกับแพทมาแล้วแต่ที่เหลือก็ยังใหม่อยู่เพราะว่า เคยชินกันนะเนาะก็น่าจะสนุก
ใช่เป็นเพื่อนกันแล้วนี่เคยร่วมงาน
หนูเคยเจอพี่ก๊อตค่ะแต่หนูเป็นน้องใหม่ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยร่วมงานกับใครค่ะ
น้องใหม่มากค่ะ ร่วมงานกับใครเลยนะคะ
นี่เรื่องแรกใช่ไหมคะ
ลุงคะลุง ใครปล่อยคิวลุงนะคะ เมื่อกี้ลุง มื่อกี้ เป็นผู้จัด <laughs> เป็นคนเลือกพวกเรามาเองนะคะ ก็จริงๆแล้วเรื่องนี้อาเปียเขาก็ ดูบทแล้วก็คัดสรรตัวละครเนี่ยตามบทเลยว่าใครเหมาะกับใครจริงๆเนี่ยแพทกับพี่ตุ้ยเนี่ยน่าจะหลายปีแล้วเหมือนจะได้เล่นได้เล่น สุดท้ายอาก็จับมาให้เล่นด้วยกันจนได้ ก็คือเรื่องนี้ก็คือคู่กันนี่คู่กับ พี่ก๊อตนะคะ
หน่อง
พี่หน่องพี่บอยใช่ก็ตาม
คู่กับพี่บอยค่ะ
character ต้องลองดูจริงๆเนี่ยสี่สาวเนี่ยจะเป็นสวยวันๆสวย รวย แต่ว่าเรื่องความทะเล้นเนี่ยสี่หนุ่มเนี่ยเขาบอกรับประกันเลย
อืม
น่าจะ
อ่ะ
ช่องเจ็ดก็มีรวมใช่ไหม
แปะ มีอะไรให้น่าดูเยอะแน่นอนค่ะ
คนก็ไปนู่นเยอะนะ
ยังไงก็ฝากติดตามเรื่องรถไฟเรือเมล์ลิเกกองถ่ายด้วยนะคะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้เล่นลิเก อันนี้เป็นผู้ช่วยกองถ่าย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เราสี่คนไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยค่ะ
ครับ
แต่เป็นฝ่ายชายที่เขา ฝ่ายชายรถไฟก็คือเขาขับรถไฟป่ะ
รถไฟฟ้า
อืม
นี่
ผู้ชายก็เป็นเหมือนเจ้าของท่าเรืออะไรอย่างเงี้ย
ลิเกก็เล่นลิเก
เป็นผู้กำกับในกองถ่าย
ซึ่งเราสี่คนเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
เป็นสาวสวยมีเสน่ห์รวยเซ็กซี่สูงมากนะคะส่วนผู้ชายสี่คนเนี่ยเขามารุมจีบซึ่งสี่คนนั้นเขาก็เป็นเพื่อนกัน
เออ ครับ อย่าง character ที่ได้รับนี่คือแบบว่าเหมาะกับพวกเราอยู่แล้วหรือว่าต้องปรับเปลี่ยน
คืออาเขาก็เหมือนอาเขามีบทแล้วเขาก็เลือกตาม character ก็คือแต่อาจจะมีปรับบ้างอะไรเงี้ยว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้องเกลเนี่ยที่เห็นใส่แว่นเพราะว่า
เออ
เพราะว่าเราจะเป็นคนเชยเรียบร้อย
เอ อ
เหมาะกับหนูใช่ไหมคะ
เป็นเหมือนว่าเป็น look ไปแล้วหรือเปล่า
เออ
เป็น look ของเราไปแล้วหรือเปล่าหลายคนเขาก็คิดว่าให้เล่น
ค่ะ
character นี้ตลอดเลย
ใช่ติดจากเรื่องนี้ไง
น่าจะใช่ค่ะ
ใช่
น่าจะใช่
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
ตัวจริงก็เรียบร้อยนะคะ
อ่า
ลา
แล้ว
<laughs>
ก็เรื่องนี้นะคะก็เล่นเป็นดาราค่ะก็จะเป็นแบบสาวมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังมีปมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เรื่องปมอาจจะไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวต้องติดตามดู
อืม
ก็เป็นลูกเจ้าของกิจการ
ใช่นะคะ
อย่างหนึ่ง
อย่าง
ตอนนี้กำลังสรุปอยู่ว่าจะเป็นกิจการอะไรแล้วเผอิญว่า
อ่า
ก็เป็นเพื่อนกันแล้วตัวพระเอกเนี่ยเขาก็เหมือน เข้ามามีอุปสงค์แล้วนี่ล่ะคนอื่นนะเขาโดนจีบหมดนะ
ใช่ส่วนหนู จะไม่มีใครมาเขาหนูจะเข้าไปจีบเขาก่อนแอบชอบเขาอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็เป็นเจ้าของร้านเสื้อเป็นดีไซเนอร์เป็นคนแต่งตัวเก่งแล้วก็พูดเก่งอัธยาศัยดีแต่ว่า
ไปจีบเขา อ่า เออ
เรื่องราวจะเป็นไงนั้นก็ติดตามชมในละครดีกว่า
ใช่ซึ่งเราสี่คนแบบไม่มีพิษมีภัยมีแต่ความสวยอย่างเดียวแต่ว่าสี่หนุ่มเนี่ยเขามีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เออ ครับ
ที่เขาจะมาหลอกเราหรือว่าเอ๊ะจริงๆเขาไม่ได้หลอกหรือเปล่า
จริงๆกะจะมาหลอกอะแหละคือแบบกะจะแบบว่าให้พวกเราหลงรักเขานู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ตกมาตาย
เออแต่ทำไปทำมาหลงรักจริง
ใช
เอง
่
เออ
ส่วนหนูก็จะเปรี้ยวหน่อยก็ไปหลอกเขาเหมือนกัน
อืม
<laughs> อยากรู้ก็ติดตามชมดีกว่า
<laughs>
แผนซ้อนแผน
นะ
รับรองว่าสนุกมากค่ะเพราะว่า
สนุกแน่นอน
จริงๆสี่คนนี้ก็ผ่านไปผ่านกันมายังไม่เคยร่วมงานกันเลยเคยร่วมงานกับใครบ้างปะคะ
อืม
แล้วก็ spoil
อ่าฮะ
ก็จะมีพี่แพท ก๊อต บอยก็เคย พี่หน่องก็เคยครบ
เคยหมดแล้ว
หนูก็จะเจอพี่กรณ์ค่ะ แต่หนูเป็นน้องใหม่ค่ะ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้เจอ
ฝากเนื้อฝากตัว
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
มีการได้ถามพี่ๆบ้างไหมว่าต้องเล่นยังไง character บอกพี่ๆ
อ๋อ
พี่ยังเอาตัว
ต่างๆ <laughs>